นักเรียนครับอันนี้ ส่งการบ้านครบกำหนดส่งวันพฤหัสนี้นะ วันที่9คำว่าวันพฤหัสก็คือ ก่อนเที่ยงคืนนักเรียนครูหันนับตามเวลาโลกเลย <laughs> เวลาเที่ยงคืนนะนักเรียน หรือว่าอยู่จะเอา5 โมงเย็น ดีแล้วนะครูหันเลือกเวลาให้อยู่จะได้ไม่กดดันมาก ขอย้ำนะครับว่าถึงวันพฤหัสนี้นะ นักเรียนถึงวันพฤหัสนี้นะ หลังจากอันนั้นแล้ววันศุกร์ครูหันจะ วันศุกร์ครูหันจะตรวจการบ้านทันที แล้วก็ตรวจตามสเปค8ข้อนั้นให้คะแนน อันนี้จะเป็นคะแนนที่มีอิทธิพลต่อไอ้คะแนนตัวชี้วัดนะหนูรู้จักใช่ไหม ต่อคะแนนตัวชี้วัดนะจะมีอิทธิพลเพราะฉะนั้นอยู่ตั้งใจทำการบ้านดีๆ แล้วมันก็จะมี อิทธิพลไปเกี่ยวข้องกับคะแนนสอบด้วย นะครับนักเรียนก็ใส่ใจเรื่องนี้ให้มาก เพราะว่าคะแนนสอบสำหรับครูห่านมันประมาณ 40% ไม่ได้มีความสำคัญอะไรมากนะครับ ครูห่านก็เรียนแบบนั้น ความสำคัญก็คือแต่ละวันน่ะท่านมีความมุ่งมั่นใส่ใจหรือเปล่า สนใจตรงนั้น เหมือนความสม่ำเสมอนะครับจ้ะ โอเคเข้าใจตรงกัน ข้อสอบ ถ้าเกิดนักเรียนยังสงสัยอะไรนะ ก็อันนี้ก็คืออยู่ก็ไปดูที่ ไปดูซ้ำได้นะครับ ข้อสอบมันเป็นอย่างนี้นะ ก็คือหนึ่งก็คือ อยู่เปิดข้อสอบมา จะมีช้อย15ข้อ ช้อยเอามาจากอีหยังก็เอามาจากเนื้อเรื่องของ เกี่ยวกับ เนื้อเรื่องมันอาจจะไปเกี่ยวข้องกับ grammar หรือว่า passage comprehension อะไรพวกนี้ครูหันก็เอาตรงนี้มา ขอโทษนะครับครูหันเขียนผิดมี10ข้อ ข้อ2อันนี้ก็คือ detail แล้วนะครูหันพูดถึง detail ข้อสอบแล้วนะ ข้อ2ก็คืองานแปล ประมาณนี้ ประมาณ12บรรทัดนะเนี่ย ประมาณ12บรรทัด ประมาณ1 paragraph ถ้าเกิด I พูดว่าประมาณ12บรรทัด you จะต้องมี common sense ว่าคำว่า12บรรทัดอ่ะ you ก็ไปนับเอาในหนังสือหนูเข้าใจไหมเนี่ย เข้าใจไหมว่าใช่ว่าครูหันจะออกตรงไหน you สามารถรู้ได้ครูหันพูดแค่นี้ you ก็ต้องรู้ ใช่ใช่ให้แปล ใช่ให้แปลในห้องสอบไม่ได้ให้แปลในนอกห้องสอบ ไม่ครูหันหมายถึงว่าภาษาอังกฤษอ่ะ12บรรทัด I มา12บรรทัด you จะเหลือ4บรรทัด ก็เป็นความรับผิดชอบอยู่ ใช่แต่ว่าหลักการแปลก็คือ you ต้องแปลครบถ้วน ความหมายครบถ้วน ไม่ผิดเพี้ยนจากเนื้อเรื่อง จากสิ่งที่มอบให้ ห้ามแปลโดยคิดเอาเอง แปลตามวัตถุประสงค์ของผู้เขียนนะ ไม่ใช่ตามแปลตามวัตถุประสงค์ของตัว you ของผู้เขียนนี่คือหลักการแปลเข้าใจปะ เขาไม่ได้ให้ you เขาไม่ได้ you ให้ความเห็น เขาให้ you ถ่ายทอด ไอ้ผู้เขียนนั้นมันเขียนยังไง ให้คนอื่นอ่าน ไม่มีตัว you เกี่ยวข้องตัว you แค่เป็นคนเปลี่ยนภาษา ให้มันเป็นภาษาท้องถิ่น หนูเข้าใจไหมนี่คือหลักการแปล you ไม่ใช่ commentator you ไม่ใช่ คนที่วิพากษ์วิจารณ์ ไอ้วิพากษ์วิจารณ์มันก็จะเป็นงานอีกอาชีพหนึ่ง อย่างเช่น งานศิลปะเงี้ย คนวิพากษ์วิจารณ์ความเห็นนะครับโรงเรียนโอเค หวังว่าเข้าใจตามกัน โอเค พอสุดท้าย ก็คือ10ประโยค ก็จะมีคำแต่งประโยค สุดท้ายนะ แต่งประโยค10คำ you เรียน3บท เรียนมา3 unit ขอโทษ3 lesson 3บทเรียน นักเรียน หนูเรียนมา3บทเรียนอ่ะ I ก็เอามาบทละ3คำ บทละ3คำ บทละ3คำ นะครับ10ประโยค you เขียนแล้วครูหานอ่านรู้เรื่อง อ่านแล้วเข้าใจความหมายที่ you เขียน โอเค you ได้คะแนน แต่ถ้าเกิด you เขียนแล้ว อ่านรู้เรื่อง grammar ถูก อันนี้ you ได้ perfect สมมุติว่า you เขียนแล้ว grammar เน่า แต่ว่าความหมายรู้เรื่อง you ก็ได้ครึ่งหนึ่งหนูเข้าใจปะมันจะมีครึ่งกับเต็ม บางข้อครูหันก็ให้0.5คือถ้าเกิด grammar มันผิดนิดหน่อยครูหันก็ให้เต็ม แต่ถ้าเกิดมันผิดมาก เขียนแบบไม่น่าอภัยอย่างเงี้ย I ก็เหลือครึ่งหนึ่งก็คือรับไม่ได้อะครึ่งหนึ่งคือเอาความรู้สึกของตัวเอง แต่ความรู้สึกของตัวเองก็คือครูหันเคยอยู่ต่างประเทศมา5-6 ปีครูหันจะรู้ว่า อันนี้มันควรจะถูกหรือควรจะผิดอะไรเงี้ยนะครับ ก็ตามนั้นนักเรียนทั้งหมดนี้ที่พูดมานี้ก็คือ ใช้เวลา1 ชั่วโมงนะ สอบ1 ชั่วโมงทำอันนี้นะ part ที่ยาก part ที่เหนื่อยก็คือไอ้สอง part หลัง ไอ้ part แรกอะ you ควรจะทำเร็วๆ part choice อะแล้ว you เขียนเนี่ย you เขียนตัวใหญ่ๆนะ เขียนตัวใหญ่ เขียนให้ครูหันอ่านสบายๆ อย่าให้ครูหันหงุดหงิดหงุดหงิดเขียนตัวเล็กก็ตีนึงอะโมโหอะ I ให้คะแนนน้อยเลยทันทีนะ I รู้สึกงั้นอะห้ามเขียนตัวเล็ก ให้เขียนตัวใหญ่จำสิ่งนี้ไว้นะ เขียนตัวใหญ่ เขียนให้อีกคนนึงอ่านอ่ะ นักเรียนก็ต้องเขียนให้มันเรียบร้อย ให้มันตัวใหญ่ให้เขาอ่านสบายตา เขาจะมีความสุขในการอ่าน แล้วอยู่ก็ได้คะแนนเยอะหนูก็จะบ้า <laughs> นี่หลักการเขียนง่ายๆ โอเคนะ ขอให้โชคดีครูหันไปแล้วนะ อันนี้ก็คือมีเท่านี้นะครับ นักเรียนก็ไปดูซ้ำในวิดีโอได้ หรือจะถ่ายรูปไปก็ whatever นะครับนักเรียน โอเค ต่อมา เราอยู่ม.4 อันนี้4/4 ตอนนี้ครูหันก็รู้ว่าอยู่ที่unit 5แล้ว unit 5นักเรียนมีคำถามไหมครับ การเรียนของนักเรียนม.4 ม.5 ม.6 ก็จะคล้ายๆแบบนี้หนูก็จะปะครูหันสอน เพียงแต่ว่าม.5 ม.6 มันจะเยอะแยะตาแปะไก่นะ ลุงลังเท่านั้นเองครับโอเคม.4/4 unit 5โอเค อันนี้ก็เราก็แปลมาถึงนี่แล้วนะครับ แปลจบแล้ว เรื่องกาแฟถูกไหมแปลจบแล้ว วันนี้เราก็มาทำ นักเรียนครับ ไอ้คำศัพท์ที่นักเรียนควรจะสนใจก็คือคำศัพท์ตรงนี้นะ เนี่ย please thank you ไปท่องมาไปอ่านมา อ่านแล้วก็นึกภาพนะว่าแต่งประโยคยังไงหนูเข้าใจป่ะ อ่านแล้วนึกภาพไม่ใช่ท่องปากเปล่าท่องแล้วก็แต่งประโยค ฝึกซ้อมไว้แล้วพออยู่เข้าห้องสอบอยู่ก็แต่งปื๊ดปื๊ดปื๊ดออกมาโอเคป่ะ แต่งไม่ได้ก็ไปถามพี่กูนะ พี่ Google มันจะมีอ่ะ คำนี้แต่งประโยคว่ายังไงอยู่ก็พิมพ์ไปแล้วก็ถามมันมันก็จะออกมาเป็นประโยคให้เลยโดยใช้คำนั้นนะครับเรียน โอเค นี่กี่โมงแล้วเนี่ย เลิกกี่โมงอ่ะ โอเคเหลือเวลา15 นาที แบ้ ขอโทษอ่านผิด <laughs> เต็มเต็มเลย beans นะครับนักเรียนทัวตาทัวนะ beans โอเค I'm sorry discover ค้นพบ liquid ของเหลว to แปลว่าด้วยแปลว่าอะไรภาษาอังกฤษแปลว่า also นะ boil ต้ม excited ก็คือกระตือรือร้นภาษาอังกฤษเราเรียกว่า active นักเรียนครับถ้าเกิดนักเรียนรู้ว่า ภาษาอังกฤษที่มีความหมายเหมือนกันมันคือคำว่าอะไรนักเรียนก็เขียนเป็นภาษาอังกฤษเพื่อที่จะขยายความสามารถทางภาษาอังกฤษ แล้วจอมันก็ล่มนะครับรอสักครู่ โอเค เช็คชื่อทุกคนเช็คชื่อ เช็คชื่อในซูมนะทุกคนเข้าซูมเช็คชื่อ เพื่อความ เสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้วยัง อ๋อในวันเช็คเหรอ เช็คไปหน่อย แซว โอเค เดี๋ยวรอสักครู่นะ โอเค Thank you นะครับ สวัสดีครับพี่ อัสสลามุอะลัยกุม โอเค Plants อันนี้รู้จักแล้ว took care of ก็คือ take care of young man named Kaldi Coffee in Ethiopia เติมคำไหนนักเรียน Discover โอเค อันนี้ครั้งที่เท่าไหร่เนี่ย ครั้งที่10นักเรียนนะครับ นักเรียนhomework ห้องนี้ถึงวันนี้วันสุดท้ายนะ หมายถึงว่าต่อไปนี้ you ไม่ต้องส่ง homework I แล้ว โอเคไหม จนไปถึงสอบ คืออันนี้อันสุดท้ายแล้ว ต่อไปนี้ you ไม่ต้องส่ง homework แล้ว you ทำการบ้านถึงแค่ครั้งที่10นักเรียนที่บ้านฟังด้วยนะ วันนี้คือ homework อันสุดท้ายที่จะส่งใน Google Drive ต่อไป I ถึงแม้ I จะมี homework you จะทำไม่ทำก็เป็นเรื่องของ you นะครับ แต่ว่าครูหันไม่ตรวจ ครูหันตรวจให้คะแนนแค่ถึงวันที่10นะครับ โอเค แต่นักเรียนควรไปฝึกทำพูดตามตรงนะ คาร์ดี้ จุดจุดจุด goat took care of นะครับนักเรียน took care of นักเรียนเวลานักเรียนอ่านนักเรียนอ่านอย่างนี้เลยนะ took care of อ่านรวมกันไปเลยนะ care of โอเค Cardi's goat eats beans จริงเหรอ อันนี้คือประเด็นที่สำคัญคราวนี้ eat plants นักเรียน เหมือน กินบีนเหรอ ก็เคยได้เพิ่งเคยได้ยิน โอเค When the goats ate the coffee plants, the goats became excited. โอเค จบ When people ate the plants, they became excited too. ถูกต้อง Very good. Also นะครับ too มีค่าเท่ากับ also. Some people count how many they want in their coffee. จ้ะ bean ในที่นี้ก็แปลว่าเมล็ดก็ได้หรือว่าเม็ดถั่วครับนะ บางคนนะนับเม็ดกาแฟก่อนแล้วค่อยไปต้ม ไอ้ที่เขาพูดเม็ดเม็ดนี่ก็คือเป็นกาแฟต้มนะ กาแฟต้ม ดาว Coffee เคยกินไหมอร่อยมาก เป็นของประเทศลาว กูหันไปซื้อเครื่องต้มมาเลย ต้มกินทั้งวันเลย เมาทั้งวันเลยอะไรนะ อะไร กาแฟดาวดาว Coffee กาแฟมีชื่อเสียงระดับโลกนะกาแฟดาว ก็เป็นกาแฟของประเทศลาว ยี่ห้อดาว ไปซื้อเครื่องต้มมาเลย ต้มกินทั้งวันเลย กินจนตังหมดแล้ว โอเค ต่อ จ้ะจ้ะ โอเค เดี๋ยวรอสักครู่นะกำลัง ติดตั้งระบบแอร์ <laughs> Air condition เอาตามที่สบายใจ โอเค เอาเฮ้ย เอ๊ะทิปมาดูนี่เนี่ยใครวะเนี่ย มาดูนี่ดูจอของหันมันมาไงอ่ะ <laughs> จอล้ม จอล้มใครวะ อ๋อ จอล้ม จอครูหันล้ม แล้วมันใครอ่ะครูหันก็เลย อ๋อเหรอ ไม่เห็น <laughs> มันขึ้นมาเป็นภาพอยู่อะอะไรเนี้ย โอเค เดี๋ยวรอสักครู่นะครับนักเรียน เลิก 9:20 เหลืออีก8 นาที ครูหานจะเลิก 9:10 People started to จุด coffee the coffee plants in water started to boil the coffee plant in water นะครับ อันนี้เขาพูดถึงเมื่อก่อนนะ Then they drank the liquid ก็คือดื่มส่วนที่เป็นของเหลว ส่วนที่เป็นมันจะมี liquid กับ solid solid เราไม่ดื่มนะครับ ดื่มเข้าไปก็อาจจะเดี้ยงได้นะครับ โอเค อันนี้ homework ครั้งที่10นะครับ ครั้งสุดท้าย เดี๋ยวก่อนนะ เขียนไว้ก่อน เดี๋ยวมีบางคนมาถามอีก จะมี homework อีกไหมครูหานนานว่าไปนู่น เขียนไว้ก่อนนะครับ เพื่อความชัดเจน อีกแบบหัดหนึ่งแบบหัด B choose the correct answer เอาข้อ2เลยแล้วกัน Which of following we usually boil จ้า <laughs> We usually boil นะครับ We usually boil potato โอเค อันนั้นคืออันไหน อันไหนนะ
ที่บรรยากาศ Usually.
นักเรียนเวลาครูหาเขียนอย่างเงี้ยนักเรียนดูตัวแรกกับตัวสุดท้ายเห็นไหมครับนี่คือหลักการดูมันเป็นภาษาเขียนก็ดูตัวท้ายมันเหมือนตัว y ครับนักเรียนโอเค usually boil potatoes อันนี้ครูหานไม่ได้คิดขึ้นหรอกครูหานลอกมาจากตรงนี้นะครับนักเรียน ข้อ3 which of following not a liquid ไหนลองพูดเต็มประโยคดิพูดว่า
I
very good เห็นไหมเดี๋ยวจะทดสอบใครบางคน คนที่ขายสติกเกอร์ดีไหมนะ โอเคนะนักเรียน Which of the following we usually take care of คนขายสติกเกอร์นี้ทำเป็นไม่ได้ยิน <laughs> ข้อ4ตอบว่าอะไร อะไรโอปอตอบดิข้อ4 อุปอมองเห็นป่ะ เอาสายตาสั้นสายตาสั้นอีก หน้าไหน หน้า94ตอบเต็มประโยค ตอบว่าอะไรตอบติ๊กเกอร์ไม่เอานะ ใครตอบได้ A baby หรือ a tiger A baby โอเค แซวเล่นนะอย่าโมโห เดี๋ยวโมโหแล้วเดี๋ยวไอ้ก็เสียตังค์อยู่อีกอ่ะวันนี้ ใช่เลย โอเค a baby โอเคนะนักเรียน Which of the following is not a plant? ใครตอบได้
Is.
อันนี้ภาษาอะไรเนี่ยภาษาสวีเดนเหรอเนี่ยพูดเร็วจังเลย จะเขียนว่า chocolate is not a cat แล้ว โอ้ย is not a pen โอเค Selamat po นะครับจบแค่นี้นักเรียน มีคำถามก็ถามเพื่อนเอา